สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครูพี่แก้มนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับคำวิเศษ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำวิเศษคืออะไร ถ้าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวครูจะบอกนะคะ คำวิเศษคือคำที่ใช้ขยายคำได้แก่คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษ ให้มีความหมายชัดเจน และความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามารู้จักกับหน้าที่ของคำวิเศษกันค่ะ ครูจะยกตัวอย่างประโยคมาให้นะคะ คนอ้วนกินจุ นักเรียนว่าคำไหนเป็นคำวิเศษคะ ใช่ค่ะ คำว่าอ้วนเป็นคำวิเศษที่ขยายคำนามคำว่าคน รวมกันเป็นคนอ้วน ต่อมาคำไหนคะ ใช่ค่ะ คำว่าจุ เป็นคำวิเศษที่ขยายคำกริยา คำกริยาคือคำว่ากิน รวมกันเป็นกินจุ ต่อมาค่ะ เขาร้องเพลงได้ไพเราะ นักเรียนว่าคำไหนเป็นคำวิเศษคะ ใช่ค่ะ คำว่าไพเราะเป็นคำวิเศษที่ขยายคำกริยาร้องเพลงนะคะ ประโยคต่อมาอาจจะคล้ายประโยคที่แล้วแต่ว่าเราจะมีจุดสังเกตค่ะ เขาร้องเพลงได้ไพเราะมาก คำไหนเป็นคำวิเศษคะ ใช่ค่ะ คำว่ามากเป็นคำวิเศษที่ขยายคำวิเศษนะคะ รวมกันเป็นไพเราะมากนะคะ ต่อมาเรามารู้จักชนิดของคำวิเศษกันค่ะ คำวิเศษเนี่ยมีถึงสิบชนิดเลยนะคะ และแต่ละชนิดเนี่ยใช้ยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ คำวิเศษชนิดที่หนึ่งคือ ลักษณะวิเศษ ลักษณะวิเศษคือคำวิเศษที่บอกลักษณะต่างๆ เช่น บอกชนิด สี ขนาด สันฐาน กลิ่น รส บอกความรู้สึก เช่น ดี ชั่ว ใหญ่ ขาว ร้อน เย็น หอม หวาน กลม แบน เป็นต้นนะคะ ครูจะยกตัวอย่างเช่น น้ำร้อนอยู่ในกระติกสีขาว คำวิเศษคือคำว่า ขาวค่ะ จานใบใหญ่ราคาแพงกว่าจานใบเล็ก คำวิเศษคือคำว่า ใหญ่กับเล็กค่ะ ดอกจำปีมีกลิ่นหอม คำวิเศษคือคำว่า หอมค่ะ น้อยหน่ามีดอกไม้สีแดง คำวิเศษคือคำว่า แดงค่ะ ชนิดที่สองนะคะ กาลวิเศษ คือคำวิเศษบอกเวลา เช่น เช้า สาย บ่าย เย็น อดีต อนาคต เป็นต้นนะคะ เช่น เงาะจะดูละครบ่ายนี้ คำว่าบ่ายคือคำวิเศษค่ะ ครั้นเวลาค่ำลมก็พัดแรง คำวิเศษคือคำว่าค่ำค่ะ คนโบราณชอบดูหนังตะลุง คำวิเศษคือคำว่า คนโบราณค่ะ วันสอบนักเรียนมักจะมาเช้า คำวิเศษคือคำว่า เช้าค่ะ ต่อมาชนิดที่สามนะคะ สถานะวิเศษ สถานะวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกสถานที่หรือระยะทาง ได้แก่คำว่า ใกล้ ไกล เหนือ ใต้ ขวา ซ้าย หน้า บน หลัง เป็นต้นนะคะ เช่น โรงเรียนอยู่ไกล คำวิเศษคือคำว่า ไกลค่ะ เขาอาศัยอยู่ชั้นล่าง คำวิเศษคือคำว่า ล่างค่ะ บอยเดินไปทางทิศเหนือ คำวิเศษคือคำว่า ทิศเหนือค่ะ ไก่เป็นสัตว์บก คำวิเศษคือคำว่า บกค่ะ ต่อมาชนิดที่สี่ค่ะ ประมาณวิเศษ ประมาณวิเศษคือคำวิเศษที่บอกจำนวนหรือปริมาณ ได้แก่คำว่า มาก น้อย หมด หนึ่ง สอง หลาย ทั้งหมด จุ เป็นต้นนะคะ เช่นประโยคที่ว่า สุนัขเลี้ยงไว้กินจุทั้งสิ้น คำวิเศษคือคำว่า จุค่ะ มาโนดมีเรือหลายลำ คำวิเศษคือคำว่า หลายค่ะ เงินเป็นของเขาทั้งหมด คำวิเศษคือคำว่า ทั้งหมดค่ะ เขามาหาฉันบ่อยๆ คำวิเศษคือคำว่า บ่อยๆค่ะ ต่อมานะคะ นิยมวิเศษ นิยมวิเศษคือคำวิเศษที่บอกความชี้เฉพาะแน่นอน ได้แก่คำว่า นี่ โน่น นั่น นี่ นั้น โน้น แน่ เอง ทั้งนี้ ทั้งนั้น อย่างนี้ อย่างนั้น เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กระเป๋านี้ฉันทำเอง คำวิเศษคือคำว่า นี้ค่ะ พริกเองเป็นคนเล่าให้เพื่อนฟัง คำวิเศษคือคำว่า เองค่ะ แก้วนี้ต้องทำความสะอาดอย่างนี้ คำวิเศษคือคำว่า นี้ และอย่างนี้ค่ะ ตึกนี้มีคนขายแล้ว คำวิเศษคือคำว่า นี้ค่ะ ต่อมาชนิดที่หกนะคะ อนิยมวิเศษ อนิยมวิเศษคือคำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะ ไม่แน่นอน ได้แก่คำว่า อันใด อื่น ใด ใย ไหน อะไร เช่นไร เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนไหนอาบน้ำก่อนก็ได้ คำวิเศษคือคำว่า ไหน กับ ก็ได้ค่ะ ซื้อขนมอะไรมาโฟกัสก็กินได้ทั้งสิ้น คำวิเศษคือคำว่า อะไรค่ะ คุณจะนั่งเก้าอี้ตัวไหนก็ได้ คำวิเศษคือคำว่า ก็ได้ค่ะ คนอื่นๆกลับบ้านไปหมดแล้ว คำวิเศษคือคำว่า อื่นๆค่ะ ต่อมาชนิดที่เจ็ดนะคะ ปริจฉาวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกเนื้อความเป็นคำถาม คำสงสัยได้แก่คำว่า ใด อะไร ไหน ทำไม เป็นต้นนะคะ อย่างเช่น ผลไม้อะไรที่แน็กซื้อมาให้ฉัน คำวิเศษคือคำว่า อะไรค่ะ สุนัขใครน่ารักจัง คำวิเศษคือคำว่า ใครค่ะ นักร้องคนไหนไม่ชอบร้องเพลง คำวิเศษคือคำว่า คนไหนค่ะ การเล่นฟุตบอลมีกติกาอย่างไร คำวิเศษคือคำว่า อย่างไรค่ะ ต่อมาชนิดที่แปดนะคะ ปฏิชยาวิเศษ คือคำวิเศษที่แสดงถึงการขานรับในการเจรจาโต้ตอบกัน ได้แก่คำว่า จ๋า ค่ะ ครับ ขอรับ ขา วะ จ๊ะ เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนูจ๊ะ รถทัวร์จะออกเดี๋ยวนี้แล้ว คำวิเศษคือคำว่า จ๊ะ ค่ะ คุณตัดเสื้อเองหรือคะ คำวิเศษคือคำว่า คะ ค่ะ คุณแม่ขา หนูทำจานแตกค่ะ คำวิเศษคือคำว่า ค่ะ ค่ะ ผมจะไปพบท่านขอรับ คำวิเศษคือคำว่า ขอรับค่ะ มาถึงชนิดที่เก้าแล้วนะคะ ปฏิวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกความปฏิเสธ ไม่ยอมรับ ได้แก่คำว่า ไม่ ไม่ได้ หามิได้ บ่ เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เขาตามหาหล่อนแต่ไม่พบ คำวิเศษคือคำว่า ไม่ค่ะ พี่ไม่ได้แกล้งน้องนะ คำวิเศษคือคำว่า ไม่ได้ค่ะ ความรู้มิใช่ของหาง่ายนะเธอ คำวิเศษคือคำว่า มิใช่ค่ะ เธอไม่ปลูกต้นไม้เลย คำวิเศษคือคำว่า ไม่ค่ะ มาถึงชนิดที่สิบค่ะ ประพันธวิเศษ คือคำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำหรือประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกัน เช่นคำว่า ที่ ซึ่ง อัน อย่าง ที่ว่า เพื่อว่า ให้ เป็นต้นนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ เขาทำงานหนักเพื่อว่าเขาจะได้มีเงินมาก คำวิเศษคือคำว่า เพื่อว่าค่ะ เขาทำความดีอันหาที่สุดมิได้ คำวิเศษคือคำว่า อันค่ะ เขาพูดเพื่อให้เด็กใช้ความพยายาม คำวิเศษคือคำว่า เพื่อให้ค่ะ เขาเก็บเงินไว้เพื่อว่าเขาจะได้เมื่อแก่ คำวิเศษคือคำว่า เพื่อว่าค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับคำวิเศษ หน้าที่ของคำวิเศษ ชนิดของคำวิเศษ นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าคำวิเศษคืออะไร ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ครูได้ให้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย